เซ็ตเครื่องเจียไฟฟ้า เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ BRAVO สุดคุ้ม เรามี สอง เซตให้ท่านเลือก เซต A เครื่องเจียไฟฟ้า เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ BRAVO มีกำลังไฟ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ รอบสูงถึง หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที ขนาด สี่ นิ้ว สามารถใส่ใบ สี่ นิ้วได้ทุกใบ ตัวเครื่องดีไซน์มาให้จับถนัดมือมากขึ้น มีการ์ดกันเศษเข้าแผงเครื่อง ใช้งานได้ยาวนาน จะตัด ขัด เจีย ก็ง่าย ภายในกล่องมีอุปกรณ์แถมมากมาย แป้นขัดกระดาษทราย แผ่นกระดาษทราย แผ่นขนแกะ ใบตัดเหล็กบาง ใบขัดเจียเหล็ก มาพร้อมกับของแถมในเซ็ตมากมายดังนี้ หนึ่ง ไกด์นำตัดสำหรับหินเจีย จะทำให้ตัดงานได้ตรงเนียบทุกงาน สอง ใบตัดเหล็กบาง สี่ นิ้ว Golden Star เราให้ถึง ห้า ใบ สาม ใบตัดไม้ สี่ นิ้ว สี่สิบ ฟัน หนึ่ง ใบ สี่ ใบตัดกระเบื้อง สี่ นิ้วสีทอง หนึ่ง ใบ ห้า กระดาษทรายกลมเบอร์ แปดสิบ อีก ห้า ใบ หก พิเศษสุดๆแท่นจับหินเจียโอซึกะอีก หนึ่ง ชิ้น เซต A ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำอีกที เซต A เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เซต B ท่านจะได้หัวบาโซ่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วโอซึกะ เพิ่มไปอีก หนึ่ง ชิ้น ต่อกับเครื่องเจียเพื่อตัดท่อนไม้ได้อย่างอเนกประสงค์สุดๆ เซต B ในราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว ย้ำอีกรอบ เซต A เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เซต B หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท หากท่านใดสนใจสามารถสอบถามและสั่งซื้อได้ทาง inbox เลยครับ